สวัสดีครับก็อยู่กับช่อง YouTube ต่อตะดั้มซิ่งนะครับวันนี้ก็มาเทหินคลุกนะครับ หินคลุกสวยๆครับ ให้แม่บ้านเทนะครับ เลย ขออนุญาตชุดกล้องหน่อยนะครับ นี่ก็แข่งรถน้ำมันนะครับ เสียงถอยคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ให้นะครับ เอฟ ซี คอมเมนต์ให้นะครับ เอกเอก นะพนักงานถอยนะครับ เอกเอกเอก เบา ยกข้างนอกเนอะยกข้างนอก ยกข้างนอกตกลงลงข้างในยกข้างนอก ลงแรงๆ เบาๆนะ เอฟ ซี ยกมือหน่อย พอเดินหน้าเลย เราชุดดิ เดินหน้า ถอยหน่อยถอย เร็ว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  เดินเต็มเลยนะครับ ถอยถอยแรงๆแล้วเบรกอะ ถอยอีก ไปหน้าแล้วตีท้าย เออ แรงนะ แรงนะครับแรง อ่าลงเลย เสียงแปรดดีนะครับคันนี้ ครับ ถอยต่อลูกได้นะ มีคลุกสวยๆครับ เบาเบาเบา เบาเบา หักเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวยกมือก่อนนะครับ หักจากซ้ายหน่อยซ้าย ซ้ายอีก เลยเอาเลย เข้าแล้วนะ เดี๋ยวต่อ เบิ้ลทำไม แรงนะครับแม่บ้านแรง ต่อสายเรียบร้อยครับ พี่ทำไมแรงจ้ะพี่ เจ๊ทำไมแรงจ้ะเจ๊
เบาๆเอง
เอ
เบาๆนะเนี่ย
แรงนะ
เนี่ยมือใด
ก็เทเสร็จแล้วนะครับ ส่งทรายอ๋อส่งหิน คลุกจากสระบุรีสวยๆครับ ที่เทประจำนะครับ ครับแล้วก็ค่อยติดตามคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมไปขึ้นอะไรนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวไปเบิกเงินเบิกอะไรก่อนนะครับ เทหินเสร็จครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ต่อตะลำซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ